สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเด้อพี่น้องเด้อผู้เฮ็ดนา ก็สิพามาเบิ่ง การเฮ็ดนาปังพี่น้องแบบแห้งแห้งสลับเปียก การเฮ็ดนาปังนี่ เฮ็ดแห้งนี่สิเฮ็ดง่ายกว่านาเปียกเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งก็บ่ได้เปื้อนรถเปื้อนล่าพี่น้องบ่ก็สองก็บ่ได้เปลืองน้ำ สามเวลาเฮาหว่านเฮาหยังก็สิง่ายสะดวกง่ายสบายเด้อพี่น้องเด้อ เกิดดีพี่น้อง ข้าวนาแห้งนี่สิเกิดดี เด้อพี่น้องก็สิบ่ค่อยมีหญ้า อันนี้ผมหว่านมาได้บางอาทิตย์หนึ่งกว่าๆแล้วพี่น้องว่างอาทิตย์นี่แหละกำลังเกิดพี่น้อง เกิดหนาปึ๊ดเลยพี่น้องผมว่าเนี่ยเกิดแทบทุกเม็ดพุ่นละ นี่กำลังเกิดพี่น้อง เกิดดีเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดนาแห้งนี่ เฮ็ดนาปังแห้งแบบหว่านแห้งพี่น้องหว่านแห้ง กับผมลงคลิปให้เบิ่งทีนึงนั่นล่ะการหว่านการเฮ็ดจังใด หว่านจังใดเด้อพี่น้องเด้อก็สิเว้าอีกให้ฟังอีกทีนึง การเฮาเฮ็ดนาอัน ปังหน้าแห้งสลับแห้งสลับเปียกนี่พี่น้อง เฮาเกี่ยวข้าวปีหน้าปีแล้วออกใหม่ๆแล้วเฮาก็เอาฝุ่นขี้งัวขี้ควายน่ะพี่น้องเอ้ยแก่มาใส่โลดนำไร่นาเฮา พาลงไปในต่อในป่าเฟืองโลดพี่น้อง เฟืองก็บ่ต้องเอาออกเด้อพี่น้องเด้ออันสำหรับอันผู้ที่มีอัน เฟืองก็ได้ แล้วก็แก่ฝุ่นลงไปใส่พี่น้องแก่ฝุ่นลงไปใส่ให้ทั่วๆ แล้วก็ไปจ้างรถกบเฟืองพี่น้องรถไถกบฟางโดยเฉพาะนะพี่น้องมันสิเป็น3ผาน มันสิไถกบฟางเด้อพี่น้องไถกบฟางไว้ ให้ได้20มื้อหรือเดือนหนึ่งพี่น้อง เดือนหนึ่ง แล้วเราก็ไปไถอีกทีนึงไถตัดบัดนี้ ไถอีกทีนึงแล้วก็ปั้นพี่น้องปั้นตากแดดไว้ ปั้นตากแดดไว้ แล้วก็เราเอาก็เอาท่อนก็เราก็เอาอันเม็ดข้าว พันธุ์ข้าวไปหว่านเราสิเอาที่เอาห่างเราก็หว่านให้มันทั่วเด้อพี่น้องเด้อ หว่านให้มันทั่วคักแล้วบัดนี้เราก็ เอารถไปปั่นกบพี่น้องปั่นกบ มันก็สิมีเฟืองหลายเติมล่ะฟูขึ้นมาอันนำให้นาน่ะก็สร้างมันเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องไปตกใจนำมัน ทั้งผมก็มีเฟืองคือกัน เฟืองที่เราไถกบไว้น่ะที่มันขาดที่มันบ่เปื่อยพี่น้องมันก็สิ ฟูขึ้นมานำหน้าดินก็สร้างมัน ถ้ามันหม้องใดมันอันกองใหญ่เราก็ไปซะๆออกแล้วก็ปั่นเลยพี่น้อง หว่านแล้วก็ปั่นเรียบร้อยแล้วเราจั่งสูบน้ำใส่พี่น้องสูบน้ำใส่ให้มันทั่วให้นาเลยพี่น้องให้มันท่วมขึ้นมาประมาณ ท่วมก้อนขี้ไถขึ้นมาที่เราปั่นแล้วขึ้นมาจาก เส้นสองเส้นพี่น้องหน้าเฮาเพียงเฮาให้มันเสมอให้มันซุ่มลงก็ได้ สูบใส่เพราะมันมีน้ำก็จะบ่ได้เปลืองน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็บ่ต้องสูบใส่หลายดอกก็ว่าให้มันทั่วให้มันท่วมเบิดซุหม่องแล้วก็พอพี่น้องบ่ต้องท่วมสูง แล้วบัดนี้เฮาบ่ต้องเป่งดอกพี่น้อง เฮาปล่อยไว้หั่น ปล่อยปลาไว้โลดเดี๋ยวมันแห้งเองพี่น้อง มันแห้งเองของมัน ถ้าดินมันแห้งแล้วมันก็สิเกิดพี่น้องเข้าบัดนี้ ถ้าหม่องใดยังซุ่มยังบ่เกิดเด้พี่น้อง หันซุ่มแห้งก็บ่เกิดหันมันแห้งๆจักหน่อยบัดนี้มันก็เริ่มเกิดไล่เกิดขึ้นแล้วผมนี่เขียวๆมันแห้งหม่องมันแห้งพี่น้องมันแห้งมันเกิดขึ้นนี่ คือหม่องมันแห้งก่อนมันก็สิเกิดก่อนหม่องใดมันเปียกแห้งมันก็สิเกิดนำหลังแต่ว่าเกิดทุกเม็ดพี่น้อง สิบ่เน่าคือหน้าตมนี่เนาะพี่น้องถ้าหน้าตมนี่ ถ้านั่นเกิดนี่เน่าเด้พี่น้องต้องเปล่งน้ำออกให้ได้คัดน้ำให้ได้ ถ้าคัดน้ำบ่ได้ก็คือเน่าตัวนี้บ่เน่าพี่น้องหันน้ำยังขังก็บ่เป็นหยังถ้ามันแห้งเมื่อใดมันเกิดเมื่อนั้น แล้วเฮาก็รอพี่น้องรอให้มันเกิดเบิดซุเม็ดซะก่อนรอบแรกมันนี่ กามันเกิดขึ้นเฮามั่นใจว่ามันเกิดขึ้นมา เบิดซุต้นแล้ว ต้นมันได้ประมาณ20เซนพี่น้อง10เซนถึง20เซนนี่ ให้เฮาสูบน้ำใส่เลยพี่น้องสูบน้ำใส่ให้ท่วมเลย เป็นหยังจังสูบน้ำใส่ให้ท่วมต้นข้าวน้อยนั่น เพื่อว่าเฮาสิกำจัดวัชพืชที่หญ้าที่เม็ดหญ้าเม็ดหยังมันกำลังเกิดพี่น้อง เฮาสิกำจัดพวกนั้นหลังจากเฮาสูบน้ำท่วมข้าวน้อยปุ๊บนี่ ข้าวมันสิเร็วมันสิขึ้นเร็วกว่าหญ้าพี่น้องข้าวมันสิรีบทั่งขึ้นเร็วกว่าหญ้า ทั่งขึ้น แล้วบาดนี้เฮาสูบน้ำแล้วเฮาก็ปล่อยไปเลยพี่น้องบ่ต้องเติมอีกปล่อยจนน้ำแห้ง หันน้ำแห้งแล้วก็บ่ต้องเติมพี่น้องปล่อยให้มัน ไปจนว่าดินมันจะแตกเหือบพุ่น เพราะว่าหยัง ช่วงเฮาสูบน้ำใส่ เต็มแล้วมันบ่ละหญ้ามันบ่ขึ้นเวลาข้าวมันซัดขึ้นข้าวซัดขึ้นปุ๊บถ้าหลังจากข้าวซัดขึ้นไปแล้ว ถ้าน้ำมันแห้งแล้วปุ๊บมันมาพี่น้องหญ้าซุ่มที่น้อยๆเนี่ยบ่เกิดอีกเด้อเพราะว่าข้าวสิบังไว้ ข้าวสิงำไว้พี่น้อง ข้าวสิงำหญ้าซุ่มที่มันน้อยๆน่ะที่มันแพ้น้ำนั่น บาดนี้ข้าวมันสิใหญ่ขึ้นเจริญเติบโตขึ้นแล้ว หญ้าสิบ่มีเด้อพี่น้องเด้อหญ้าสิบ่มีเฮาก็ปล่อยไปเลยบาดนี้ ปล่อยไปจนว่ามันได้เป็นเดือนพุ่นพี่น้อง กะว่าสิใส่ปุ๋ยบาดนี้มันดินมันแตกเหือบก็ไปหว่านปุ๋ยก่อนพี่น้อง หว่านปุ๋ยหั่นผู้อยากใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อ หว่านปุ๋ยให้มันทั่วแล้วก็จังสูบน้ำขึ้นมาใส่ สูบน้ำขึ้นใส่ก็บ่ต้องสูบหลายพี่น้องเพราะว่านาเฮาปรับเพียงอยู่แล้วสูบบ่ให้เกิน5เซนน้ำนั่น อย่าว่าสูบเพื่อขังไว้ได้บ่แม่นเด้พี่น้อง ลางคนละว่าสูบไว้ได้หลายแล้วมันจังบ่ได้สูบดูบ่แม่น เพราะว่าข้าวถ้าน้ำขังหลายมันสิบ่แตกก่อหรือว่ามันก็บ่มักพร้อมพี่น้อง ข้าวนี่ต้องให้น้ำไม่ให้เกิน5เซนนี่ ข้าวมันสิพอดีเด้อพี่น้องเด้อกับน้ำนี่ ตอนนี้เฮาก็สูบใส่แล้วเฮาก็ปล่อยให้มันแห้งอีกจังสูบใส่อีกพี่น้อง เขาเรียกว่าแห้งสลับเปียกเด้อพี่น้องเด้อการเฮ็ดอันนาปรังแห้งสลับเปียก ให้เฮ็ดจังซี่ แต่ว่าก็อยากแนะนำอีกนึงว่านาเฮาต้องให้เพียงเด้อพี่น้อง พยายามปรับให้มันเพียงนานั่น ปรับให้เพียงทั้งผมนาผมนี่อยู่นี่ผม3ไร่พี่น้อง3ไร่เป็นไร่เดียวเด้พี่น้อง ปรับเพียง ทั้งผมมีเพียงสามารถสูบน้ำใส่นี่น้ำสิเสมอกันเลยพี่น้อง จากโซนพุ่น มามองผมยืนอยู่นี่ น้ำสิเสมอกันลิด ลื่นกับบ่หลายพี่น้องบ่เกิน2 เส้น ลื่นกันนะ ก็ไม่มีปัญหาสำหรับซ้ำเนี่ยพี่น้อง5 เส้น3 เส้น4 เส้น5 เส้นกันลื่นกันบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อก็มองท่วมมองบ่ท่วมก็เป็นหยังแต่ว่าของผม ปรับของเจ้าของอ่ะปรับให้มันพอดีให้มันเพียงพอดี ก็หนึ่งก็ประหยัดน้ำพี่น้องประหยัดน้ำทั้งผมเฮ็ดนี่ผมสิบ่ใส่ปุ๋ยเคมีเด้พี่น้อง ทั้งผมใส่อินทรีย์ล้วนๆผมลงอัน ขี้งัวไป7 สลีพี่น้อง สลีผมบ่มันน้อยๆเด้สลีอันผมที่ผมแก่หญ้าประจำนั่นล่ะ7 สลี กับทั่วล่ะพี่น้องทั่วให้หน้าพอดีแล้วก็ผมก็ไถกบไว้ ฟางผมบ่ได้ออกเลยพี่น้องฟางผมเพราะว่าผมก็มีรถกบฟางเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าเอาฟางไว้เฮ็ด ปุ๋ยพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดนาอินทรีย์ สิบ่ใส่เคมี หลังจากนั้นล่ะผมก็สิใส่น้ำหมักต่อพี่น้องผมหมักน้ำหมักไว้อยู่ ผมก็สิลงน้ำหมัก ก็ว่าสิสูบน้ำใส่รอบหน้าแล้วผมก็ปล่อยน้ำหมักแล้วพี่น้อง เอาน้ำหมักลงแล้วรอบหน้าคือใส่น้ำหมักเลยนี่ รอบต่อๆไปก็ใส่น้ำหมักสูบน้ำยามใดผมสิปล่อยน้ำหมักลงตลอด คือให้น้ำหมักไปน้ำอันน้ำเลยบ่ต้องไป พ่นท่าค่าให้หน้าพี่น้องมันสิเมื่อยเฮา เฮ็ดแบบง่ายๆผมเฮ็ดแบบง่ายๆแบบส่งไปน้ำน้ำเลยน้ำหมักผม ก็สำหรับคลิป ปลูก ข้าวนาปรังแบบแห้งสลับเปียกมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับเด้อ คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ ก็สินำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านั่นล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ